ซ่ามานอนอาบแดดเหรอครับ ชอบจังเลยนะตรงเนี้ย มานอนทุกเช้าเลย ที่ทำเป็นมุ้งลวดตรงนั้นก็เพราะว่ากลัวเขาจะมุดออกนะคะ ก็เอามุ้งลวดมาติดตรงประตูตั้งแต่ซ่ายังเล็กๆแล้วล่ะ กันเขามุดออก มีหญ้าขึ้นมาต้นหนึ่ง ก็ไม่ถอนนะคะ ก็เอาไว้ให้เจ้าซ่าเขาเล่นนะ เขาชอบเล่นน่ะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะ เป็นถนน หน้าบ้านเราจะเป็นถนน ก็เลยจะเสียงดังนิดนึง ชอบมานั่งส่อง นอนส่องนะ ซ่า ซ่ามาส่องสาวเหรอลูก ฮะ ส่องทำไมอ่ะ เดี๋ยวป้าอ้อจะไปขอสาวให้ ไม่ต้องมานั่งส่องแล้วเมื่อย มีสาวผ่านไปผ่านมาใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าวีรกรรมของเจ้าซ่าให้ฟังนะคะ ปกติแล้วตอนเช้าเนี่ย เจ้าซ่าเขาก็จะมารอป้าอ้อที่ประตูทุกวันเลยเนาะ มาให้ป้าอ้ออุ้มแล้วก็ให้ป้าอ้อเล่นด้วยนะคะ คือจะเป็นแบบกิจวัตรประจำวันทุกเช้าไม่เคยขาดเลยนะ ปรากฏว่าวันนี้ ป้าอ้อก็ออกมาจากประตู ก็ไม่เห็นซ่ามารอ ก็ลองเรียกนะ ลองเรียกซ่า ซ่า ซ่าไปไหน ก็เหมือนแบบ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แล้วก็ บางทีก็ได้ยินเสียงแว่วๆอ่ะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เสียงแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ป้าอ้อก็คิดว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าอ้อทำกับข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตามหาเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะคิดว่าก็คงอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าซ่าไม่เคยออกจากบ้านใช่ไหมคะ ป้าอ้อก็ทำกับข้าวนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ทำกับข้าวไป แล้วก็ ซ่าไปไหนนะ ก็คิดไปด้วยเนาะ ก็เป็นห่วงเหมือนกันแหละ แต่ทำกับข้าวก็ต้องทำไง ทีนี้ก็เลยแบบ อ่ะ รออยู่สักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพ่อจ๋าของซ่าเขาก็เปิดประตูออกมานะ เพราะว่าประตูบ้านน่ะมันมีออกได้สองทางนะคะ ประตูที่พ่อจ๋าเปิดออกมาก็จะเป็นห้องซ่าไง ก็คือจะผ่านห้องซ่าด้วย ทีนี้ก็เปิดประตูเดินออกมาพร้อมกันสองคนพ่อลูกเนาะ พ่ออ้อก็โอ๊ยโล่งอกเจ้าซ่าอยู่นี่นี่เองนะคะก็ปรากฏว่า เขาชอบไปเล่นประตูแมวของเขาอะค่ะ มันก็ล็อกได้เนาะก็เขี่ยไปเขี่ยมาจนล็อกอะจนประตูล็อก ออกมาไม่ได้ ถึงว่าเอ๊ะทำไมหลานชายเราไม่ออกมาสักทีนึง แต่ป้าอ้อก็ไม่ได้ไปเปิดประตูดูไงว่าซ่าอยู่ในห้องหรือเปล่าเพราะว่า ความที่ป้าอ้อก็แบบ รีบทำกับข้าวไงป้าอ้อก็คิดว่ายังไงก็คงอยู่ภายในบริเวณบ้านนะ แล้วก็จริงๆเพราะว่า ซ่าเขาก็ไม่เคยออกนอกบ้านเลยนะคะ ก็จะอยู่ในบริเวณรั้วบ้านตลอดนะ นี่แหละก็เป็นวีรกรรมของเจ้าซ่าวันนี้ เพราะความดื้อของหนูใช่ไหมลูก ไปเขี่ยประตูจนล็อกเลย ปกติมันจะไม่ล็อกเองนะคะ นอกจากใครจะไปทำให้มันล็อก อันนี้ความดื้อความซนของเขาไง ชอบไปเขี่ยเล่นนะ ไปไหนไปไหน อยู่ใต้ท้องรถละ วันหลังห้ามดื้อเข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก วันหลังห้ามดื้อเลย ปกติประตูแมวเขาก็จะเข้าออกได้ตลอดเวลานะคะ เนี่ยไปเขี่ยเล่นจนมันล็อกเลยอะ่ะ เนี่ยเดี๋ยวป้าอ้อให้ดูเนี่ยประตูแมว มันก็จะมีที่ล็อกเนาะจะมีที่ล็อกเนี่ยเห็นไหมคะ ที่เป็นสีสีอ่ะสีส้มสีเขียวเนี่ย มันก็จะเป็นที่ล็อกนะ เขาก็เล่นอยู่ข้างในนะคะแล้วก็เขี่ยไปเขี่ยมาจนมันล็อกเอง นี่แหละความซนของเขา ชอบไปอยู่ใต้ท้องรถนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเย็นเนาะเห็นไหม จะเข้าประตูละ <laughs>